ไม่เพคะ ให้เท่าเดิม อ้าว แล้วทำไมครั้งนี้เยอะล่ะ ก็เล่าความจริงว่าหม่อมฉันเนี่ย สมัยเดิมกษัตริย์ให้แปดหม่อมฉันถือมาแค่สี่ พออย่างนั้นปุ๊บ นางก็ถามว่า นี่กษัตริย์นี้ นางกษัตริย์นี้ฉลาดไหมลูก ฉลาดมาก ถามว่าแล้วเธอทำไมวันนี้เธอถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ นางก็เลยตอบว่า วันนี้ดิฉันได้เข้าถึงความเป็นพระอริยะ นี่ ดิฉันก็เลยไม่กล้าขโมย นางก็ถามว่า แล้วอย่างเรา คือนางเป็นกษัตริย์นางก็ต้องนั่งสูงถูกไหม แล้วอย่างเราล่ะ เราจะได้เป็นพระอริยะกับเขาได้บ้างหรือเปล่า นางก็ตอบว่าได้สิ แล้วจะทำอย่างไร นางขุชชุตตรานี้เป็นเอตทัคคะนะลูก คือเป็นผู้เลิศในทางแสดงธรรม นางก็บอกได้สิเพคะ นางเอ่อนางกษัตริย์ก็ถามว่าทำอย่างไร นางขุชชุตตราก็บอกว่าดิฉันจะแสดงธรรมให้ฟังเอง อ่า ลูกคิดว่า นางกษัตริย์นั้นจะทำอย่างไร ให้นั่งอยู่ข้างล่างแล้วนางกษัตริย์นั่งข้างบนอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ ให้ผู้แสดงธรรมคือนางขุชชุตตราซึ่งเป็นหญิงรับใช้เนี่ยนั่งกับพื้นแล้วนางกษัตริย์มานั่งข้างบนหรือไม่ ไม่ ก็เลยจัดการเอานางขุชชุตตราไปอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำหอมทั้งตัวแล้วก็แต่งกายใหม่หมด แล้วก็หาตั่งที่สูงให้กับนาง นะคะ